สวัสดีครับพบกับช่อง Sai_oew นะครับคลิปนี้ เป็นที่ค่อนข้างเศร้าเพราะว่า teacher จากอินโดนีเซีย จะเดินทางกลับประเทศ เพราะครบกำหนดเวลาที่ท่านมาสอนระหว่างช่วง summer ตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเวลามันเร็วเหลือเกิน แต่ตลอดคลาสเรียนที่ผ่านมาทำให้ผมมีประสบการณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษอย่างดีเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแต่เหลือเพียงความทรงจำที่ดี และประสบการณ์ที่เคยผ่านมาที่ยังคงอยู่แต่อย่างไรก็ตามโลกยุคปัจจุบันนี้เรายังสามารถพูดคุยกันได้เห็นกันได้เหมือนเดิม และสักวันเราคงได้เจอกัน